เสร็จไหมฮะอ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไรจ้ะอ๋อปากกาปากกาไม่ติด
คิดช่วยไหมคะ
อ่ะยืมเพื่อนสิฮะยืมเพื่อนอันนั้นหล่นแล้วนะหล่นแล้วนะฮะอีกของเพื่อนอ๋อเออถ้าถ้าเดี๋ยวเรายึดคุณคุณน้องเป็นหลักนะฮะถ้าคุณครบแล้วทุกคนน่าจะครบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบฮะตอนนี้ถึงเลขเท่าไหร่ฮะสิบเจ็ดอ๋อเหลืออีกสามสิบสามเลขไม่ไม่มีใครกดดันเลยครับอ่าสบายสบายนะ
ทุกคนได้คนละใบถูกไหมฮะ
ทุกคนได้คนละใบใช่ไหมฮะโอเคแล้วตอนนี้ทุกสายตาโฟกัสชื่ออะไรฮะเราเราคุยไปด้วยได้ไหมฮะถ้าถ้าถูกนี่งงเลยนะเออเดี๋ยวเราจะเลือกผู้โชคดีออกมานะฮะแต่ว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าจะเป็นกี่ท่านเพราะว่ามันต้องให้ปุ๊กจับมันเป็นดวงนะฮะ
อ๋อ
ไม่มีดวงอะค่ะ
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่อ้าวยังยังอย่าพึ่งฮะเขายังไม่ได้เขียนเลยฮะ
อ๋อ
รอปากกาใช้ได้แล้วใช่ไหมฮะใช้ได้ใช่
ใครยังไม่พร้อมบอกนะครับผมเราจะได้รอไปพร้อม
ใครใครยังเขียนไม่เสร็จนอกจากคุณคุณน้องที่น่ารักอ่าไม่เป็นไรครับทุกคนรอรอคุณอยู่คนเดียว
ไม่ต้องรีบไป
แซวนะจ๊ะเออชอบมากเลยอ่ะหนึ่งถึงห้าสิบนะครับตอนนี้เขียนไปที่หกสิบแล้วเหรอฮะเออชอบกางเกงเพื่อนนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะฮะเข้าธีมมากแต่ blooming words เหมือนแบบเป็นแสง
glitter โอ
ดาวเออห้นึ่งดวง
ระยิบระยับ
อะไรไม่เตรียมครับ
อันนี้คือเราเป็นหนึ่งถึงห้าสิบถูกไหมครับ
อันนี้มีหนึ่งถึงห้าสิบแต่ห้ามดูนะคุณเออนะฮะ
คุณคุณตอนเนี้ย
คุณเขาเขาแป๊บนึงอย่าอย่ารีบเพราะเขาสวดไปด้วย
อ๋อหมุนไว้ก่อน
อ่ะครบแล้วเหรอฮะ
ไม่ซ้ำค่ะไม่ซ้
ครบครบจริงนะ
โอเค
เออเออเอออ่ะ
พร้อมไหมฮะ
อย่าลอกเพื่อนได้ไหมเนี่ยคือคุณบิงโกยังลอกเพื่อนเลยอ่ะเอออ่ะพร้อมแล้วนะฮะทุกคนเสร็จแล้วนะครับ
ำเสร็จแล้ว
เสร็จไหมเนี่ยเสร็จโอ
โอเค
โอเคเริ่มกันเลยเลขแรกเล่นเป็นนะ
ขอจับเลขแรกนะครับสามหก
สามสิบหกนะฮะ
สามหก thirty three thirty six thirty three thirty six
thirty-six
thirty six three six
three six three six อ่ามีใครบิงโกแล้วไหมฮะ
ยัง
รีบไปหน่อย
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายน
ถ้าออกนะ
โหสามเจ็ด
สามเจ็ด สามเจ็ด
สามสิบเจ็ด
three seven
เมื่อกี้สามหกอันนี้สามเจ็ด
งวดนี้มาแน่นอนเลขสาม
thirty seven thirty seven
มีสามห้าไม่มีสาม
three seven
เปลี่ยนไหม
ถูกหวยกันด้วยนะ
three seven
อ่าถัดมา
แอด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 อ่าตัวเลขนี้มันมาว่ะงวดนี้มันน่าจะมาแน่เลยสิบหก
หนึ่งหก
สิบหก
sixteen
sixteen sixteen
รู้ครับไม่มีสักอันได้ยินนะฮะ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ไม่มีก็ไม่มีสักอันเลย
เลขที่ออกไปแล้วมีสามหก สามเจ็ดแล้วก็สิบหกนะครับผม
ยี่สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
มีใครได้สามตัวไหมครับตรงๆไม่มี
มีใครได้สามตัวไหมไม่มีเนาะ
ไม่มี
ไม่แน่ไม่แน่มีเงียบนั่งเงียบไม่บอกใครเลย
โอ้คุณพี่งวดนี้รางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า
เฮ้ย
สิบเจ็ด
เออ seventeen
เออเฮ้ยทำไมสามหกสามเจ็ดสิบหกสิบเจ็ด
เอ้ยมันต้องมีอะไรอย่างนี้แน่นอน
โกสปะ
ผีจีนเอามาจากฮ่องกง
อ้าวเนี่ยไม่น่าพูดเลยเนาะพี่เลิฟเนาะขอโทษนะครับ
เขาให้เลขเขาให้เลขคุณเขามาดีเขาให้เลข
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ด twenty one
อุ้ยสอง
เธอโอ้โอ้
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยนี่คืออะไรฮะ
twenty one ยี่สิบเอ็ดบิงบิงยังครับดูดีๆนะครับมันมีหกแบบในการที่จะบิงโกนะฮะฮะไม่ได้สักเลขหนึ่งถึงห้าสิบแล้วแม่จะห้าสิบถึงร้อยหรือเปล่าเนี่ยฮะโอ้
เออเออเอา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 
เอาล่ะช้าๆได้พาเล่มงามโอ้เลขเดียว
สอง
สอง
two
number two
เลขสอง
two two
มีใครยังไม่โดนสักเลขไหมเนี่ย
มีเลขต่อไปเลขสามสิบเก้าครับ
สามสิบเก้านะครับ
สามสิบเก้า
thirty-nine
thirty nine
อ๋อ
thirty nine มาทุกเลข
นี่ถ้าถ้าถ้าหวยก็บอกหกกับเก้าคือเลขเดียวกัน เออ มีคนบอกมีคนบอก
มีใครบิงไหมครับใครใครบิงรีบยกมือนะครับผม
เขาเอากี่คน คนเดียวเหรอ
ไม่บิงแต่อยากบิง
อ่า สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้า forty-five
มีสี่สิบสี่
สี่สิบห้านะครับ forty-five
มีสี่สี่
สี่สิบห้าครับ
ขอเลขสี่
เฮ้ยจะหมดถังแล้วนะเนี่ยไม่มีใครบิงเลย
เอาเลขสี่เลขสี่ลูก
สู้เขา
ห้าสิบครับผม
ห้าสิบครับ fifty
fifty
ห้าสิบครับ
fifty
ห้าสิบ fifty ได้ไหมฮะ
ยังไม่มี
มี
นี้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 ได้
ยังเงียบอยู่
สิบแปดครับผม eighteen eighteen
โดนโดนไหมฮะโดนไหมฮะ
บิงโก้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โน
เพิ่งจะได้สามตัวตัว
ดีใจเฉยๆมีใครรออีกตัวเดียวไหมครับ
มีใครรอตัวเดียว
โอ้ยนี่ ตัวเดียวแล้วก็ตัวเดียวตัวเดียวแล้วก็ตัวเดียวสามคนนะครับ
นี่ข้างหลังก็มีรอตัวเดียว รอตัวเดียวใช่ไหมฮะ เฮ้ยมีรอตัวเดียวสามคนแล้วเว้ยเอาแล้ว
เอาแล้วครับผม เอาแล้ว เลขต่อไปเลข ตัวเดียว
อันนี้เรียกตัวเดียว ตัวเดียว
เลขเจ็ดครับ
seven
เจ็ด seven
อุ้ย
อู้ อ๋อตัวแรกเหรอ โอ้ มาเนี่ยงวดเนี้ยมาเนี่ยเลขเนี้ย หก
หกครับ
six ใช่ไหมมันคือฝั่งนี้ถูกไหม
ใช่
หก
มาแล
number six
้ ว
six
ได้ไหมฮะได้ไหมฮะ ทำไมโทนนี้ดูแถวนี้ดูโปร่งๆแบบ
เอ่อตอนนี้ใครเหลืออีกตัวเดียวบ้างครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพึบพับพึบพับ
รอเลขอะไรกันบ้างครับ ยี่สิบเก้า แปด
ขอแป๊บหนึ่งดูนี่
สาม
เกี้ยวยี่แปดนี่เกี้ยวกาดมาก เหลือเหลือเหลือเลขอะไรฮะยี่แปดตัวเดียว
ยี่สิบแปด
กับอะไรนะฮะ ตัวเดียวจริงเหรอ อ๋อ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 
อ่ะ เลขที่ปุ๊กจับมาได้นะครับ สี่สิบเอ็ดครับ สี่สิบเอ็ด forty one forty one
น่าจะเหลือตัวเดียวหลายคนละ ส่วนคนที่ยังไม่โดนเลยก็ทำใจ
เออบิงโกมันเป็นแถวเดียวนะครับไม่ได้ต้องเต็มหน้า ไม่ใช่ว่ารอทุกเลขครบนะ อ๋อโอเค เห็นไม่บิงกันสักที อู้ สามสิบห้าครับ สามสิบห้า
สามสิบฮะบิงโกอะฮะ
มันไม่เต็มหน้าเต็มแถวแล้วที
บิงแล้วเหรอ ไหนขอเช็คก่อนครับ สามสิบห้านะครับ
สามสิบห้า
มีใครบิงอีกไหมครับ รอ
บิงไหมฮะ
ไม่บิง
เอ้ย
บิงโก
อ่ะแต่คุณยังคุณนั่งอยู่นะเดี๋ยวผมจะหาเพื่อนคุณอีกสักเอาอีกสักอีกสักอีกสักคนสองคนละกันนะอีกสักเลขหนึ่งอ่ะ
ได้ครับผม
ให้ให้ อยากให้เขามากเลยอ่ะ สามสิบเท่าไหร่สามแปดหรือยี่สิบแปดฮะ
เปิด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  สามสิบครับผม สามสิบ ทางนี้บิง
เอ้ย มีบิงมีบิงเพิ่ม
บิงแล้วเย
เอาละเอาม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 า
้
มีบิงอีกแล้วบิงด้วยบิงด้วย
บิงด้วยโอเค เย้
เป็นกี่คนฮะเอาเท่านี้แหละเอาเท่านี้แหละ
ไม่ได้เลย
สามสามคนใช่ไหมฮะ
สามคนนะครับผม
อ่า
พอแล้วเหรอ
ขอทีมงานตรวจสอบนะครับแล้วเดี๋ยว
ขาดอีกสองตัวสองตัวตลอดเลย
อ่าเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะขอเชิญท่านที่บิงโกขึ้นมาบนเวทีนะครับ
ไม่เคยบิงกับเขาเลย
อ่ะขอเสียงปรบมือ สำหรับท่านที่บิงโกด้วยนะครับ กี่คนเนี่ยสามสามนะสามหรือสามคนนะฮะ